เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าสุนัขบนโลกนี้มีทั้งหมดกี่พันธุ์ ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คำถามนี้ถ้าจะตอบได้ก็คงต้องไปถามสมาคมสุนัขโลก หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอฟ ซี ไอ ย่อมาจาก The Federation Cynologique Internationale ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศส เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่รักษากฎเกณฑ์เกี่ยวกับมาตรฐานสายพันธุ์สุนัข หรือ Breed Standard เพื่อให้ประเทศสมาชิกปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการรับรองมาตรฐานสายพันธุ์ การประกวด และยังรวมไปถึงการออกใบเพดดิกรีอีกด้วยค่ะ ซึ่ง เอฟ ซี ไอ มีสมาชิกอยู่ทั่วโลก ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่อสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัข หรือ Kennel Association of Thailand โดย เอฟ ซี ไอ นั้นได้แบ่งสุนัขออกเป็น สิบ กลุ่ม ดังนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง Sheepdog and Cattle Dogs กลุ่มที่สอง Pinscher and Schnauzer กลุ่มที่สาม Terrier กลุ่มที่สี่ Dachshund กลุ่มที่ห้า Spitz และสายพันธุ์ดั้งเดิม กลุ่มที่หก Sennhund และสายพันธุ์ที่เกี่ยวข้อง กลุ่มเจ็ด Pointer and Setters กลุ่มที่แปด Retriever กลุ่มที่เก้า Companion and Toy Dogs และกลุ่มที่สิบ Sighthounds ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าอ้างอิงจากข้อมูลปี สองพันยี่สิบ ก็มีถึง สามร้อยห้าสิบสาม สายพันธุ์แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดาถูกกันไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ